Hello students สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้พบกับคุณ Kru Miw นะคะ คุณครูได้สอนออนไลน์ในเรื่อง Greetings ใน part ที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คืออ่าคุณครูจะได้มาสรุปให้ฟังนะคะสำหรับคนที่เข้าไม่ทันหรือว่าอาจจะยังไม่ทันเข้าใจในบางเนื้อหานะคะอ่าเรื่อง greetings คุณครูได้สอนไปแล้วใช่ไหมคะอ่าเรามาทบทวนกันก่อนใน part แรก คุณครูได้สอนเรื่องการทักทาย มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ Hi ใช่ไหมคะ Hi Hello อ่า Hi กับ Hello ก็คือหมายถึงสวัสดีนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะทักทายตามช่วงเวลาของแต่ละวันนะคะ เราก็จะใช้คำว่า good morning good morning ก็คือสวัสดีตอนเช้า good afternoon สวัสดีตอนบ่ายนะคะ แล้วก็ good evening สวัสดีตอนเย็นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ใน part ที่สองนะคะอ่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนคุณครูมีเพลงมาฝากนะคะ เพลงอ่ะเพลงนี้มีชื่อเพลงว่า Hello how are you Hello how are you อ่ะก็คือ Hello แปลว่า สวัสดีใช่ไหมคะ How are you แปลว่า คุณสบายดีไหม คุณเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมคะอ่าเนื้อเพลงมีอยู่ว่าเด็กๆร้องตามคุณครูนะคะ Hello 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 how are you I'm fine I'm fine I hope that you are too เก่งมากๆเลยนะคะอ่าท่อนแรกของเพลง Hello Hello อ่า Hello Hello แปลว่า สวัสดี สวัสดีอ่า Hello how are you แปลว่า สวัสดี วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณสบายดีไหมนะคะ แล้วก็ I'm fine I'm fine แปลว่า ฉันสบายดี ฉันสบายดี I hope that you are too และฉันก็หวังว่าคุณจะสบายดีเช่นกัน ใช่ไหมคะ อ่ะ เราลองมาร้องไปพร้อมๆกันนะคะ Hello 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 how are you I'm fine I'm fine I hope that you are too เก่งมากๆเลยนะคะอ่ะอยากให้เด็กๆฝึกร้องนะคะ ฝึกร้องบ่อยๆอ่ะแล้วนะคะ เพลงนี้มีท่าประกอบด้วยนะคะ ดูตามคุณครูนะคะ Hello Hello อ่า ก็คือยกมือขึ้น Hello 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 how are you อ่า ยกมือขึ้น Hello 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 แล้วก็ Hello how are you ก็คือผายมือออกไปถามเขาว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า แล้วก็ I'm fine มาจับที่อกนะคะ I'm fine I'm fine I hope that you are too ผายมือออกไปอีกรอบนึงนะคะ อ่า ดูไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ฝึกทำท่าประกอบเพลงไปพร้อมๆกัน Hello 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 how are you I'm fine I'm fine I hope that you are too เก่งมากๆเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูบทสนทนาดีกว่า คำนี้เขาเขียนว่า Hello my name is ปิยธิดา สิงห์ศรีโวนะคะ เป็นการทักทาย สวัสดี สวัสดีค่ะ ฉันชื่อปิยธิดา สิงห์ศรีโว นั่นก็คือชื่อของคุณครูเองนะคะ เราจะใช้คำว่า Hello my name is ปิยธิดา สิงห์ศรีโว เด็กๆลองดูนะคะ ลองพูดแล้วก็นำชื่อตัวเองมาใส่นะคะ ในประโยคนี้ เช่น คุณครูยกตัวอย่าง Hello my name is dot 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 เราก็เอาชื่อเรามาใส่นะคะ เช่น เราชื่อว่า อ่ากฤตนภัทร Hello my name is กฤตนภัทรนั่นก็คือชื่อของพี่ชายคุณครูเองนะคะอ่าสวัสดีครับอ่า my name is ก็คือผมชื่อกฤตนภัทรนั่นเอง เด็กๆลองฝึกนะคะ ลองนำชื่อตัวเองมาใส่ในประโยคนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยคแนะนำตัวเอง Hello my name is อ่าแล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวเองนะคะอ่ายกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างประโยค มีคนสองคนนะคะกำลังสนทนากันอ่าเขาเขียนว่า Hello my name is ยาดาอ่า Hello my name is ยาดา แปลว่าผู้หญิงคนนี้เขาชื่อว่ายาดาใช่ไหมคะอ่าแล้วเขาก็ถามต่อว่า What is your name แล้วคุณล่ะชื่ออะไรนะคะอ่าแล้วอีกคนนึงเขาก็เลยตอบว่า My name is Suda ฉันชื่อสุดา นั่นเองนะคะอ่าบทสนทนา Hello my name is Yada What is your name สวัสดีฉันชื่อยาดานะ แล้วคุณล่ะชื่ออะไร My name is Suda ฉันชื่อสุดาจ้า ฉันชื่อสุดาค่ะอ่ะ นี่คือเป็นตัวอย่างประโยคนะคะ ตัวอย่างบทสนทนา conversation นะคะ ง่ายๆเลยอ่ะนอกจากคำว่า hello my name is แล้ว เราสามารถทักทายด้วยคำว่า good morning Good afternoon หรือ Good evening ก็ได้นะคะ นี่ตัวอย่าง Good morning my name is ปิยธิดา สวัสดีตอนเช้าจ้า ฉันชื่อปิยธิดาอ่าหรือว่าจะเป็น Good afternoon my name is การดา สวัสดีตอนบ่าย ฉันชื่อการดานะ ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตอนเย็นนะคะ Good evening my name is Adam สวัสดีตอนเย็น ฉันชื่ออดัมนะคะอ่านี่ก็คือเป็นการอ่าเป็นการทักทายเหมือนกันนะคะ แล้วก็แนะนำชื่อแนะนำตัวเองนะคะอ่านี่สำหรับวันนี้นะคะเราลองมาทบทวนเพลงกันก่อนไหมคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ทบทวนเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบไปพร้อมๆกันนะคะ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่า Hello how are you อ่า Are you ready? Yes ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะคะ Hello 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 how are you? I'm fine I'm fine I hope that you are too. Hello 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 how are you? I'm fine I'm fine I hope that you are too. เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเรื่อง greetings การทักทายใน part ที่สองในตอนที่สองนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Goodbye Bye bye.